เย้ สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดง
จากซีรีส์เรื่อง
Reset การเกิดใหม่ของดวงดาว
วันนี้ Day สองนะครับ เราจะมาดู EP สี่ กัน ทุกคนอาจจะสงสัยว่า Day หนึ่งก็ชุดนี้ Day สองก็ชุดนี้
เราไม่ได้อาบน้ำมาอาทิตย์หนึ่งเลยนะพี่
ใช่ เพื่อที่จะมาดูนะครับ เพราะว่า
เพื่อที่จะมา React
เราแบบ อยากให้บรรยากาศเดิมๆกลิ่นเดิมๆมันยังอยู่ในทุกๆ อี พี เชื่อว่าทุกๆคนที่ถ้าได้ดู EP สาม ไปแล้วอาจจะคิดเหมือนพวกเราเนาะว่าแบบมันครบรสทุกอย่างเลยเนาะเหมือนที่เราทำท่าจบไปครั้งที่แล้วเนาะ
อ่า
แหมมันจะมีการรถไฟเหาะนิดนึงอารมณ์ใช่
อืม
ซึ่งคิดว่า EP สี่ ที่พวกเราจะมาดูกันเนี่ยเนื้อเรื่องก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก
อยากดูแล้วอยากดูแล้วอยากดูแล้ว
พร้อมแล้ว
อย่ารอช้า
ไปดูกันเลย
ตอน EP สองผมดูสดก็ได้อีก feel หนึ่งนะ
ใช่
อ๋อ ได้ feel โฆษณา
นี่
ใช่
อืมก็เลยต้องไปดูในแอป
ใช่ต้องเลยต้องไปดูแอป iQIYI นะครับ
แบบ uncut
แบบ uncut สี่ทุ่มสี่สิบห้า
พรีเมียมพรีเมียม วี ไอ พี
ดูได้ยาวๆ ไม่มีโฆษณาคั่นเลย
หัวจะปวด
แห้งดิ
แห้งกินน้ำเก๊กฮวยเยอะเกิน
โหจะปวด
อืม
พับไว้อย่างดี
เรียบร้อย
เก็บถ้าเก็บห้องให้นี่คือโรแมนติกมากนะ
เปิดพัดลมให้ไง
ห้องเขาสะอาดอยู่แล้ว
อ๋อ
จะมาเป็นผู้จัดการคนไหนของคุณ
การเดินก็เปลี่ยน
เราเจอกันอีกแล้วนะยินดีที่ได้รู้จัก
ธาดาทำอะไร
แขนนั่นเลยดิ
โอ้โหเราเลือดขึ้นเลย
คุณธาดาถือไพ่เหนือกว่านะครับ
อยู่แล้ว
ฮัลโหลคราวก็คือคราวคุณไม่ต้องทำหน้างงเพราะคุณงงละ
เล่นเป็นตัวเองอะ
คราวเนี่ยเขาส่งให้ฉันมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณ คุณแค่ทราบเหรอใช่ ยินดีด้วยนะครับอาร์มินเก่งมาก
อาร์มินอาร์มิน
R
ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกไปขอบคุณคราวไม่ได้นัดไว้เข้าไม่ได้นะครับผมไปที่ค่ะ
โอ้ย
อยากรู้ว่าเขาจะเดินหลังในเกมต่อไป
โอ้ยกำลังเล่นอยู่เลย
พี่ชายสอนน้องว่าจะไม่เป็นเช่นไรเย็นนี้ผมขอนัดเจอคุณได้ไหม
เปลี่ยนอารมณ์แบบรวดเร็ว
โอ้โหโคตรเท่
เอาละ
นี่ฝีมือคุณใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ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 
ยังไงเอ่ย
เอ๊ะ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  ให้ดูแค่ตาข้างเดียวให้ดูข้างไหน เออตาข้างเดียวโอ้ยโทษโทษโทษ อีกตาพี่เนื้อดูได้ โอ้โห ฉากนี้น่าจะได้เห็นใน อี พี สามตอนจบนะ
ใช่
แต่ว่า สุดจริง
โอ้โห เดียว
ยังไงเอ่ย
คุณพี่คะ
ใจเย็นๆนะครับคุณอามิน
ไฟไหม้นะ ยังไม่ได้ปิดเตาแก๊สเลย
นั่นน่ะสิ
โอ้ my god อะไรวะเนี่ยสองคนนี้ พระเจ้าช่วย
นี่คือเวลาคืนกำไรให้คุณ ช่วยกันที่
นี่
เดาได้ไหมว่าเป็นร้านอะไร ขออนุญาตเดาได้ปะ เจโอเลย
เหมือนเจโอ
สูตรเนี้ย จากร้านโปรด
นี่ต้นตำรับสมัยนั้นยังไม่เนี่ยร้านโปรดบรรทัดทอง
ใช่
ตอนนั้นมีแต่
อันนี้ย้อนกลับไปที่สมัยแรกเริ่มเจโอเลยเนี่ย
ต้นตำรับไหมต้นตำรับ
ไม่
สมัยยังคนไม่เยอะ
ใช่
คือตอนนี้หิวเว้ย
ใช่
มากินล่อเราอีกใครที่ดูอยู่ในบ้านต้องเตรียมขนมมา
เออมันมาสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่งก็แบบ
เตรียมหาของกินเลย
มาม่า
มาม่าต้มตามแน่นอนน่ากินมาก
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ใครทำช่วยอธิบายดีครับ จริง
อ๋อ
คืออะไรพี่
ตีสิบโอ้โห
จริงเหรอ
เก่ามาก
กินไวน์อีกแล้ว
เดี๋ยวก็เมาอีกหรอก ใครก็พูดความลับหมดเลย
ตีสิบ
แฮนแคมนะครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอันนี้ว้าว
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะมัวประวิงทำไมกันเราจงปรบมือพลัน
เอ๊ะเอ๊ะ
TikTok ปีสองห้าสี่สอง
แล้วคุณก็หลงเขาไม่พักเลยนะครับคุณธาดา
อืม
คุณคือศิลปิน
โอ้ โห
ขอบคุณนะ
เขิน
I wanna kiss you
โอ้โห
ขนลุกเลย
ไหนขอจับหน่อย
เฮ้ยลุกจริง
ลุกเลย
ไม่ใช่
นี่ไงลุกเลย
ไอ้ลุกจริงเนี่ย
เนี่ยลุกจริงอันเนี้ย ขอมาก็จัดให้
อืม
เอ้ย
โอ้ยขอพักหน่อยก็ไม่ได้
โอ
โอ้้ย
ย
อี พี นี้เสิร์ฟรัวๆ
อี พี ที่แล้วนี่คือ
เสิร์ฟแบบ
เออ
เสิร์ฟแบบนี้เลยอ่ะ
รอรอมาไว้ อี พี นี้อ่ะ
เสิร์ฟแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ my god ผมว่ามาแน่อันนี้
อี พี ก่อนช็อตเยอะเกิน
ใช่ อีพี
อื
นี้เลยจัดเต็ม
ม
โอ้ my
ใจเย็นครับ คุณยังมีพรุ่งนี้ไปอยู่ แม่ ใช่ไหมที่ดวงไฟ
ครับทำดีมากครับ
สวยมากจริงและคุณค่าของเขา
อ่าย้ายแล้ว
และจะมีรูปภาพตัวเองติดอยู่ตรงกลางไหม
ไม่
นี่ไง
คนไหน
เขาบังอยู่ เขาตรงกลางมากกว่าคุณอีกอะครับคุณต้องไปเคลียร์กับคุณธาดาแล้วนะ
พี่ผมยอมเป็นเมียน้อยพี่ก็ได้
อันนี้ไม่น่าใช่นะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแค่นี้
นี่ไง
แสวันนี้คุณอามีมีเวิร์กช็อปวันแรกนะครับ จะไปดูไหมครับ ไม่ดีกว่า
เริ่มไปไหน
อืมเราไปไหน
ห้องไหน คนอย่างคุณมันสมควรแล้วแหละที่จะถูกทรยศ ขนาดเพื่อนยังทรยศคุณเลย
จีจุดจีจุด
ผมไม่ตั้งใจ
อืม
ผมไม่ตั้งใจผมแค่ฉากคนนั้นก็คุณทุกอย่างผมไม่ตั้งใจผมแค่ทรยศ
อืม
ฉันจะไม่หานะ ไม่หาไปเพื่ออะไร แต่ฉันได้แก่ไม่ค่อยเห็น ว่าฉันจะเอาคืนยังไงไอ้คนทรยศ คนที่หักหลัง คนที่ทำฉันเจ็บ ฉันจะไม่รวยแล้วแกมีความสุข ฉันสัญญา ฉันจะเอาคืนเขาทุกคน
อยู่ดีๆตัวประกอบไปเล่นบทเด็ก ต่อให้ไม่มีคนพูดก็น่ารู้ป่ะ
อ้าว
เออ ไปทำเลย
กราฟดิ่งแล้วนะฮะทุกคนฮะ กราฟเริ่ม <laughs> ความเครียดเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ
คุณสองคนถูกพักแล้วไม่มีคดี
โอ้ยเชี่ย โอ้จ้า
ต่อจากนี้พวกคุณสองคนไม่มีสิทธิ์พูดถึงศิลปินของใครในทางที่ไม่ดี
โอ้โห
โอ้โห ดุมาก
ได้เลยได้เลย
ถ้าคุณมีอะไรพูดกับผม เชิญได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาพูดกับคนอื่น
อื
คือข้อมูลกล้าเพื่อนมันจะทำให้เข้าใจผิด
ม
เป็นคนแบบตรงๆนะ
พูดอะไร
วันนี้เหนื่อยเลยนะครับพี่อาร์มิน ตัดไม่ขาดสักคน
เนี่ยมาอย่างนี้ตลอด
ฉันแค่ อยากใช้ชีวิตของฉันเอง แบบไหน
งง
นี่ผิดอะไรเนี่ย
เออ แซม
ผมไม่ผิดนะครับ
แซมบอกกูทำอะไรเนี่ย
แฮชแท็กแซมไม่ผิด
เพราะแซมยอมเป็นเมียน้อยให้เลยไม่ผิด
แซมบอกกูทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นตอนโต
อ๋อ
อันนี้แซมไม่ผิดนะครับทุกคน คนด้านไหนครับ
คนของผม
คนของผมด้านไหน
หมายถึงนักแสดงในสังกัดแหละ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ ประธานบริษัทคนที่สอง
อ่าโอเค
อืม
ผมไปหาคุณธาดาเอง
ห่างไม่ได้
เขิน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย
แฮชแท็กพี่นนท์มีคู่นะครับ
อุ้ย เสียการ
โอ้โหโอ้โห
อืม
แว่นหลายวันนะครับแว่น
แว่นที่ติดกาวเนี่ย
มี
ไม่หลุดเลย
อุ้ย
โอ้โห โดนเสีย
เอาละคริส
โอ้โหน่าสงสารจัง
ชื่อเหมือนแบบแววตาเหมือนโดนแบบยัดเยียดมา
เออ
เออ
เอ้ย
เอ๊ะเย้
เอ้ยหล่อ
เย่
เล่นเองป่ะ
ใช่
แม่แต่เขาเปิดเทปนะ เล่นเล่นเล่น
มันเป็นของจริงพี่เพราะมันเล่นพลาดไปนิดนึงมีเล่นพลาดนิดนึงแต่ก็
อ๋ออ๋อ
The show must go on
ไม่มีใครรู้หรอกอืมแต่รู้แล้วเนี่ยพอมึงพูดเมื่อกี้ รู้กันทั้ง channel แล้วเนี่ย สูทแดงคู่ด้วยอ่า
เอาล่ะเอาล่ะ
คุณหึงเหรอครับ
ผมก็ต้องนึกไงว่าเขามากับใครปกติเขาไม่ค่อยสนิทกับใครอยู่แล้ว
ได้ยินชื่อเสียงคุณขอบคุณมากครับ
มีพิรุธมีพิรุธ ไม่มีพิรุธเลย
พาผู้ชายไปเปิดตัวใหม่จาก number one อะกลายเป็น number two เลยอะ
อุ๊ย
โป๊เซปุ้งปุ้งปุ้ง
แล้วสองคนนั้นก็โดนสั่งพักงานอีกเลย
เออ
อุ้ย
เอาเรียบร้อย
เฮ้ย
มีอะไรพื้นที่ของผมก็เตรียมพร้อมแล้ว
เฮ้ย นั่นไงเป็นเรื่องละ
เอาละครับกราฟกราฟความเครียดขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เล่นเป็นโนดีอยู่แล้วแท้ๆแขกในงาน
เศร้าเลย
โอ้ยดิ่ง
ไม่ไหวไม่ไหว
เศร้าเลย อี พี นี้ยิ้มไม่ออกเลย
อะไรอ่ะ
กราฟความ กราฟ
พออินดี้มาทีเดียวเนี่ย
จริง
กลายเป็นผมแบบเป็นคนแบบไม่ดีเลยนะ
คุณคือคนไม่ดีอยู่แล้วครับ
โอ้โห อันนี้มันถึงชีวิตจริงไงตัวละคร
ตัวละคร
อ๋อโอเคแล้วไป
เปิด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 
เปิดเร็ว
เปิดดิ
เร็วเขารออยู่
เปิดเปิดเร็วเปิดเร็ว
เขารออยู่ ไม่เปิด
อืม
อ้าวจบแล้ว
จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
ไม่เอาจริงเหรอนี่คือจบแล้วเหรอ
จริงไหมเนี่ย
รีโมทเปิดดู หมดจริงเหรอ
ทำไมมันดูเร็วจังอ่ะอ่ะ
หมดแล้ว
นี่ไง
มีนิดนึงเป็นแบบ
อ๋อ
เกริ่นเกริ่น อี พี ห้านิดนึง ตัดแซมออกนะครับแซมแซมเป็นคนดีนะครับแฮชแท็กแซมเป็นคนดี
เห็นบ้านมันไม่มีชื่อพี่อยู่คนเดียวเว้ย
นี่
เอาเอาเอาเออเออ
ถึงไหม
เออเล่น
นี่ไง
เอาดึงออกหมดสรุป
อุ้ย
อ๋อเขาไม่ไม่โฟกัสแล้ว โฟกัสกับ
โฟกัสงาน
ปัจจุบันดีกว่า นี่ไง
โอ้
อุ้ยเท่เลยเบ็ดลุก
อุ้ยเอ้า
ฉันหายงอนคุณแล้วนะคะ
อุ้ยหล่อ
จริงโคตรเท่
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ดิ่งไหม
สนุกมากแต่ อี พี นี้มันยิ้มไม่ค่อยออกเลย
เออ
มันมีคนทำให้เรื่องทุกอย่างมันเศร้า
จริง
นั่งอยู่แถวนี้แหละ
ที่ไม่ใช่ผมนะ
ไม่รู้เลยนะใครอะ
อันนี้คือคำคมของอลินนะครับกับคนอื่นเขาให้เต็มที่กับผมเขาบอกที่เต็ม
จบ อี พี นี้
จบนะครับ
ให้อลิน
ก็
รู้สึกไงตอนแบบ
ไม่คิดว่า
เข้าไปหาเสียง
ก็ขนลุกอยู่นะตอนที่ไปไปนั่งจริงๆอะเพราะว่าเป็นซีนแรกที่แบบเข้ากับคนอื่น
อืม
ด้วย
เอาตอนแรกผมนึกว่า อี พี แรกคือซีนแรกของคุณ
ไม่ใช่ อันเมื่อกี้คืออันแรกเลย
อ๋อ อันแรกเลยเปิดตั่วเลยก็
ใช
แล้วแล้วรู้สึกไงเห็นเห็นออกมาแล้วเป็นไง
แต่ สุดยอดมาก
ดีมากเลยนะ แบบชอบเพราะว่าตลกอะตลกหน้าตัวเองตลกหน้าตัวเอง หน้าตัวเองดูแบบโลกอะแบบมาทำอะไรตรงเนี้ย
ไม่มันก็ถูกแล้วไงเพราะว่าคุณก็โดนเขาดึงมาไง
ใช่เราเราเรา
อ่า
ในเรื่องในเรื่องก็คือไม่เต็มใจแต่ก็ต้องทำเพื่อ
อ่า
ชื่อเสียงของเราเพื่อแบบมีงานในอนาคต
ก็ยังเห็นตัวเองอยู่รู้สึกว่าพออยู่ในกล้องแล้วแขนใหญ่อยู่นะ เรื่องมันเริ่มเครียดขึ้นแล้ว เชื่อว่า อี พี ห้า หก เจ็ด ต่อไปน่าจะแบบยิ่งแบบโอ้โหน่าจะยิ่งดราม่าลงไป
เครียด ดิ่งอ่ะ ผมว่าดิ่งเลยนะ
น่าจะแบบโหหลายมูดหลายอารมณ์ลงไปอีกก็เป็นอีก อี พี หนึ่งที่ดีมากๆแล้วก็ห้ามพลาดครับ
ใช
ใช่แล้วครับโอ้ผมก็มาปั่นป่วนชีวิตพี่อามินนะครับ
่ มีแฮชแท็กด้วยแฮชแท็ก
บอกเป็นปริงเลยคนนี้
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กแซมไม่ผิดครับทุกคน แฮชแท็กแซมเป็นคนดี
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ที่
แอป iQIYI นะครับผม แล้วก็ถ้าอยากดูสดเนี่ย ทางช่อง สาม เวลา สี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็เวอร์ชัน uncut ทางแอป iQIYI สี่ทุ่มสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าทุกวัน
ทุกวันจันทร์ครับ
ทุกวันจันทร์
ครับผม แล้วมาเจอกับพวกเรา
Reset
การเกิด
การเกิดใหม่ของดวงดาว
ให้ฉันย้อนไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฉันยังมั่นใจว่าใช่เธอ